สวัสดีครับ ผมไทเกอร์นะครับ พบกับพวกเราเอียโต Channel YouTube สำหรับนักลงทุนครับ วันนี้ผมมาอัปเดตมุมมองทางด้านราคาของ Solana นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยภาพใหญ่เนี่ยที่ผมเคยมองเอาไว้นะครับ แต่เมื่อหลายคลิปมาแล้วนะครับ ก็ยังคงมองเหมือนเดิมนะครับ ยังคงมีสอง scenario นะครับ โดยที่ตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงที่กำลังทำตัวหนึ่งที่เป็นหนึ่ง Super Cycle อยู่เลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างภายในเนี่ยผมมองเป็นสองแบบนะครับ เป็นสองชุดนะครับ ตัวในในตัว time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ที่มันจะชัดๆหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัว scenario แรกนะครับ มองว่าอยู่ในช่วงที่กำลังทำตัวขึ้นสามตัวขึ้นสาม cycle ตัวนี้นะครับอ่ะซึ่งขึ้นสาม cycle มันจะมีโครงสร้างภายในถูกไหมฮะแล้วก็ในโครงสร้างภายในเนี่ยก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยผมมองว่ามันเป็นตัวณตอนนั้นนะครับ ผมมองว่าสามเนี่ยมันเป็นตัว small x wave แล้วก็ก็ยังยังคงมองได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ตอนตอนนั้นนะครับที่มีการทำวิ่งขึ้นไปนะครับทำตัววิ่งขึ้นไป ตอนนี้นะครับมันมีการ break ตัว trend line นี้นะครับ หากเราว่าหากหากว่าเราตี trend line ตรงนี้นะครับ มีการเบรกลงมาแล้วนะครับอ่าซึ่งมันทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นไปได้ว่าตัวคลื่นสามตัวนี้นะครับ ใน degree primary ตัวนี้นะครับ จะจบแล้วและกำลังทำตัวคลื่นสี่ตัว primary นะครับ ทีนี้ตัวคลื่นสองของเราเนี่ยมันเป็นซิกแซกนะครับ นั่นหมายความว่าตามกฎ impulse แล้วนะครับคลื่นสี่เราไม่ควรจะเป็นซิกแซกนะครับ ทีนี้ถ้าไม่มองซิกแซกเนี่ยผมมองได้มุมหนึ่งนะครับ ก็คือผมมองมันว่ามันเป็นแฟลตนะครับ โดยที่ตัว A ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว B ต้องอยู่ตรงนี้นะครับทำไมไม่ถึงทำไมทำไมตัว A ถึงไม่อยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวัดตัว Fibo นะครับ ตรงนี้นะมัน retest ไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันไม่ถูกตามกฎของ flat นะครับ ทีนี้พอมันเป็นแบบที่ผมบอกนะครับ ก็ A ตรงนี้ B ตรงนี้นั่นหมายความว่าที่ผมมองเนี่ยคือเรากำลังมองทำคลื่น C อยู่นะครับ ซึ่งในคลื่น C เนี่ยก็ต้องเป็นตัวเทรนด้วยนะครับ ทีนี้เทรนที่เป็นได้เนี่ยมันก็จะมีพวก ending diagonal นะครับ ตัว terminal wave นะครับ ตอนนี้ผมมองนะครับเป็นตัว ending diagonal นะครับ โดยถ้าเกิดว่าตี trend line นะครับ นี่มันก็จะเป็นตรงนี้นะครับซึ่งหน้าตามันเนี่ยจะเป็นริมนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีการแบบลู่เข้ามาอย่างเงี้ยอ่าพอเป็นอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าผมอะมองว่ากำลังทำคลื่นสี่อยู่นะครับ คลื่นสี่ของตัว ending diagonal นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าคลื่นสี่เนี่ยต้องแฉลบหัวคลื่นหนึ่งนี้ ซึ่งมันก็ขึ้นไปแฉลบเรียบร้อยแล้ว และผมมองว่าควรจะวิ่งกลับขึ้นมาแตะ trend line ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า trend line เส้นนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการวิ่งลงนะครับ อาจจะอาจจะเกินนะครับ อาจจะเกินตัวคลื่นสามตัวนี้นะครับ มาแตะ trend line ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ราคามันก็มีการแบบมาแกว่งตรงนี้นะครับ ซึ่งเรามองมันเป็นตัว demand zone ได้เหมือนกันนะครับ ก็พอมันวิ่งครบห้าคลื่นนะครับ และทำคลื่น C จบ นั่นหมายความว่าคลื่น สี่ ตัวนี้นะครับ ใน degree primary นะครับ จะจบเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีการทำคลื่นห้า ทีนี้นะครับ ตัวคลื่นห้าเราเนี่ย เนื่องจากว่าคลื่นสามเนี่ยมัน retest แบบ มันมีการวิ่งขึ้นมาแบบ super extension นะครับ คลื่นห้าเป็นไปได้สูงนะครับ ที่จะ failure นะครับ ก็ถ้าเราวัดคร่าวๆนะครับ ตัวคลื่นห้าเนี่ยก็อาจจะวิ่งมา ที่ระดับราคาประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ก่อนจะมีการทิ้งตัวกลับลงไปยาวๆเลยนะครับ เพื่อทำตัวคลื่นสี่ที่เป็นคลื่นสี่ตัว cycle นะครับ อ่า เนี่ยถ้าผมตีเส้น เส้นคร่าวๆนะครับ เป็นลูกศรเอาไว้ให้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สักครู่นะเป็นผ่านนะครับ ก็ก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็ลงนะครับทำคลื่นห้า แล้วก็ ทำคลื่นห้าในดีกรีที่สูงขึ้นนะครับ อาจจะเป็นตัว impulse นะฮะ อ่า แล้วก็วิ่งกลับไปลงทำคลื่นสี่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการจบนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็อาจจะลึกไปหน่อย ผมตีเส้นผิด นะครับ พอจบสี่ปุ๊บ ก็จะมีการวิ่งกลับขึ้นไปทำห้านะครับ เพื่อจบตัวหนึ่ง super cycle นี้ อันนี้เป็นมุมแรกนะครับ เป็นมุมแรกนะครับ ผมพูดเร็วพูดช้าบอกกันได้เลยนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ อยากได้มุมมองอะไรยังไงบอกกันได้เลยนะครับ โอเค กลับมาต่อนะครับสำหรับ Solana นะครับ ในมุมมองที่สองนะครับ ที่ผมมองไว้ ขออนุญาตนะครับ ใส่อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะสับสนนะครับ ในมุมมองที่สองนะครับ ผมมองว่า ตัวคลื่นสามนะครับ โครงสร้างภายในมันไม่ได้เป็นตัว impulse นะครับ แต่ว่าเป็นตัว small x wave ไปเลยนะครับ โดยผมจะมองเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น W แรกนะครับ แล้วก็ X ตัวนี้นะครับ สั้นๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว Y นะครับ ตรงนี้อ่า ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ มันมีการ break trend line ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นตัวคลื่นสี่นะครับ ใน degree cycle นี้นะครับ แต่ว่ามันมีข้อแตกต่างกับกรณีเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า ตัวคลื่นสองเรานะครับ ตอนนั้นเราดูตรงนี้ถูกไหมครับ เพื่อดูว่าคลื่นสี่ควรจะเป็นโครงสร้างอะไร แต่ว่าตรงนี้เราต้องมาดูตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ของเราเนี่ยมันเป็น flat structure นะครับ นั่นหมายความว่าตัวคลื่น สี่ ตัวนี้ไม่ควรจะเป็น flat นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่ผมมองได้ตอนนี้นะครับ ผมจะมองตัวคลื่น C ตัวนี้นะครับ เป็น zigzag แทนนะครับ โดยที่ ผมจะมองตัวนี้นะครับ เป็นตัว leading diagonal นะครับ เป็นคลื่น A แล้วก็ตัวนี้เป็นคลื่น B นะครับ คลื่น B เป็น zigzag นะครับ แล้วก็มีการทำตัวคลื่น C นะครับ อ่า แล้วก็คลื่น C เนี่ยผม ตอนนี้นะครับ ผมยังให้น้ำหนักคลื่น C เนี่ยมันเป็นตัว impulse นะครับ เนื่องด้วยว่า ถ้าเรามองเป็น ending diagonal นะครับ ตรงนี้จะเป็นคลื่น A นะครับ ตรงนี้เป็นคลื่น B แล้วนี้เป็นคลื่น C ไอตัว C ตรงนี้นะครับ หรือว่าคลื่นสามเนี่ยมันยาวกว่าคลื่นหนึ่งที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าอาจจะไม่ใช่ตัว ending diagonal นะครับ อาจจะเป็นตัว impulse แทนนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นตัว impulse นะครับ หมายความว่า ตอนนี้นะครับคลื่นสามเนี่ยมันยาวกว่าคลื่นหนึ่งแล้ว เป็นไปได้ว่าคลื่นสามมันจะขยายนะครับ ทีนี้พอคลื่นสามขยายเนี่ย ก็ ต้อง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของคลื่นของคลื่นหนึ่งนะครับ ก็ที่ระดับราคา เจ็ดสิบ นะครับดอลลาร์นะครับ Solana อาจจะวิ่งลงมาถึงนะครับ ก่อนที่จะมีการวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ เพื่อทำคลื่นสี่นะครับ และคลื่นสี่เนี่ยไม่เกินไม่เกินหัวคลื่นหนึ่งนะครับ ที่ระดับ แปดสิบหก ดอลลาร์นะครับ ก่อนจะมีการวิ่งกลับลงมา อีก low นึงนะครับ เพื่อทำคลื่นห้านะครับ เพื่อจบคลื่นสี่นี้ พอจบคลื่นสี่นี้นะครับ อ่ะพอจบคลื่น C นี้ก็หมายความว่าคลื่นสี่เนี่ยได้จบด้วยนะครับ ทีนี้พอคลื่นสี่จบนะครับ แล้วมันลึกด้วยนะครับ เพราะมันเป็นตัวซิกแซกนะ ถ้ามันลงมาลึกเนี่ย คลื่นห้าเหมือนเดิมนะครับ คลื่นสามเราเป็น super extension คลื่นห้าก็อาจจะ failure ได้เช่นกันนะครับ ก็ระยะก็พอๆกันนะครับ กับตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าเราวัดนะครับ อ่ะ สามสิบแปดจุดหก ถ้าเกิดเราลงมาที่ระดับ demand zone ตรงนี้นะครับ ก็ ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ นะครับ อาจจะวิ่งขึ้นมาถึงนะครับ เพื่อจบ เพื่อจบคลื่นคลื่นห้านะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการวิ่งกลับลงไปทำตัวคลื่นสองนี้นะครับ ซึ่งคลื่นสองเนี่ยเป็นคลื่นสองใน degree super cycle นะครับ หมายความว่ามันจะวิ่งลงมาลึกนะครับ ลึกกว่ามากเลยนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ขอโทษนะครับ เผลอลบไป อ่ะ อันนี้ Solana นะครับ ก็สรุปให้คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ผมมองเป็นสองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือกรณีที่หนึ่งนี้ นะครับ ก็จะมีการทำ มีการวิ่งกลับขึ้นไปแตะ trend line นะครับ ผมมองว่าตรงนี้เป็น diagonal นะครับ เป็นตัว ending diagonal ของคลื่น C ตรงนี้นะครับ วิ่งกลับขึ้นไปแตะ trend line นะครับ อาจจะอยู่ที่ระดับราคาประมาณ เก้าสิบหก ดอลลาร์นะครับ ก่อนจะมีการวิ่งลงมาทำคลื่นห้านะครับ อ่ะ อยู่ที่ระดับราคาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ ก่อนที่จะมีการทำขึ้นจบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการวิ่งกลับขึ้นไปเพื่อทำคลื่นห้านะครับ ซึ่งคลื่นห้าอาจจะ fail นะครับ และอาจจะวิ่งขึ้นไปได้แค่ระดับราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ อาจจะไม่เกินนะครับ เนื่องด้วยคลื่นสามเรามันเป็น super extension นะครับ คลื่นห้าอาจจะ fail ที่พอคลื่นห้า fail ปุ๊บ แล้วมันจบก็จะจบคลื่นสามนี้ แล้วก็มีการวิ่งลงมาทำคลื่นสี่ในดีกรีนี้นะครับ อันนี้กรณีแรกนะครับ อ่ะ ก็คือกรณีแรกเนี่ยยังเหลือคลื่นห้าอีกชุดหนึ่งเลยนะครับ ใน degree cycle นะครับ ที่จะจบ ก่อนที่จะจบคลื่นหนึ่งตัว super cycle นี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นกรณีที่สองนะครับ มองว่า ตัว หนึ่ง สอง สามเนี่ยครับที่เป็น degree cycle เนี่ยมันจบแล้วนะครับกำลังทำคลื่นสี่นะครับเนื่องด้วยการ break trend line นี้ และคลื่นสี่เราเนี่ยอาจจะลงมาลึกสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวโครงสร้างซิกแซกนะครับ ก็แล้วก็ผมมองตัว C เนี่ยเป็น impulse ด้วย แล้วก็คลื่นสามเนี่ยอาจจะมีการเป็นคลื่นขยายนะครับ วิ่งลงมาแล้วก็ทำคลื่นสี่แล้วก็ลงมาอีก low หนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ห้าสิบแปด นะครับ หกสิบ ดอลลาร์นะครับ ประมาณนั้น ก็จะมีการวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ ที่ระดับราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะว่าตัวนี้คลื่นสามก็ super extension เหมือนกันนะครับ คลื่นห้าจะ failure แต่ว่าการจบคลื่นห้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการจบคลื่นหนึ่งตัว degree super super grand cycle นะครับเป็น super cycle นั่นหมายความว่าจะมีการวิ่งกลับลงมาเพื่อทำคลื่นสองนะครับ และคลื่นสองเนี่ยอาจจะลึกนะครับ ซึ่งมันจะในระยะเดียวกันนะครับ ในระยะเวลาใกล้ๆกันเนี่ย การลงของคลื่นสองนะครับ หรือการลงของตัวชุดแรกนี้นะครับ คลื่นสองตัวนี้จะลงหนักกว่านะครับ ในกรณีที่สองนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Solana อ่ะผมลืมผมลืม ผมลืมเขียนโครงสร้างอันนี้เอาไว้เป็น pathway นะ ก็ตอนนี้เป็นคลื่นสามใช่ไหมครับ ผมคิดว่ามีการลงมาอีก วิ่งกลับขึ้นไปทำคลื่นสี่ แล้วก็ลงมาทำคลื่นห้านะครับ ก่อนจะมีการทำ impulse ทำคลื่นห้าอีกทีหนึ่งนะครับ และพอจบคลื่นห้าปุ๊บก็จะมีการลงมาหนักๆเลยนะครับ รอบหนึ่ง เพื่อทำคลื่นสองตัวนี้ โอเคครับ ก็มีคำถามอะไรคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เรายินดีที่จะตอบนะครับ มีเพจ Facebook อะไรด้วยทักเข้ามาถามได้เลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเพื่อนๆทักเข้ามาถามตัวโครงสร้าง Elliott Wave กันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ